สวัสดีครับ Paul 10x Knowledge Sharing วันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาส เรียนรู้นะครับเรื่อง palliative care นะครับ หรือว่าการเตรียมตัวตายนะฮะหรือการเป็นกระบวนการดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่ ก่อนที่เขาจะตายเราจะดูแลเขายังไง มันจะมี process อะไรบ้างนะครับ เรียนกับอาจารย์ซุยนะครับ อาจารย์ก็เก่งมากให้ความรู้ผมหลายอย่างนะฮะในมุมมองที่ผมยังมอง ไม่เห็นหลายมุมนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแชร์ในคลิปนี้เนี่ยสั้นๆนะครับ ก็คือว่าเรามีการในเรื่องการ train palliative care ทั้งวันเลยวันนี้เนี่ยเช้านี้เราได้มีการล้อมวง dialogue ครับ แล้วก็ในกลุ่มก็มีเพื่อนๆนะฮะพี่น้องพนักงานเนี่ยร้องห่มร้องไห้หลายคนเลย เพราะว่า มันทำให้เขาคิด มันทำให้เขารู้สึกถึงก้นบึ้งของจิตใจเขาจริง ๆ ครับว่า จริง ๆ แล้วอะไรสำคัญที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งในชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับ มันเป็นคำถามว่านะฮะคำถามง่ายๆนะฮะไม่ได้ซับซ้อนว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตคุณ นะครับ ถ้าคุณกำลังจะตายคุณจะเป็นห่วงอะไรมากที่สุดนะครับ ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันนะฮะก็คือเรื่องของห่วงพ่อแม่ห่วงลูกห่วงสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่ก็คือคำตอบก็คือความรักที่มีต่อครอบครัวมันยิ่งใหญ่มาก นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่งดงามนะฮะดีงามและปฏิเสธไม่ได้นะครับ คุยกันไปคุยกันมาบางคนก็บอกลูกเขาเป็นมะเร็งเพิ่งหาย พ่อแม่เลี้ยงเขามาด้วยความยากลำบากนะครับ มีเรื่อง story เยอะแยะมากมายครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย ผมก็เลยพอถึงตาผมพูดเนี่ย ผมก็เลยขออนุญาต สรุปว่า ทุกคนก็คือ มีความรักต่อครอบครัวแหละ สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตทุกคนก็คือเรื่องของครอบครัวนะฮะ ทีนี้ รักแปลว่าอะไรมันก็เกิดคำถามขึ้นในใจของผมนะฮะวันนี้ที่ผมอยากจะถอดรหัสแล้วขออนุญาตแชร์กับ คุณผู้ชมวันนี้ก็คือเรื่องของความรักนะฮะรักแปลว่าอะไร จริง ๆ แล้วรักแปลว่าอะไร นะฮะ รักแปลว่าเราต้องยังไงฮะ เราต้องซื้อกับข้าวให้เขากิน รักลูกแปลว่าเราต้องซื้อข้าวซื้อน้ำดูแลนะครับ รับส่งลูกไปโรงเรียน ถูกต้องครับนะฮะรักพ่อแม่คือการให้เวลากับพ่อแม่ นะครับ ดูแลท่านทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ของใช้หรือว่า ไปล้างเท้าท่านในวันสงกรานต์หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ถูกต้องหมดเลยนะฮะแต่ ผมขออนุญาตแชร์อะไรที่มันเป็น equation ที่มัน sustainable กว่าแค่ จะไปซื้อข้าวให้ลูกกินนะฮะหรือว่ารับส่งลูกเท่านั้นนะครับ ความรักสำหรับผมมองแล้วเนี่ยในสูตรที่ผมอยากจะแชร์ คือ love equation เนี่ยก็คือรักเท่ากับ ทำยังไงให้มันเกิดความมั่นคงและยั่งยืนครับ พ้นคำศัพท์ที่ผม นะฮะ ที่ผมอยากจะขอแชร์เนี่ยคือคำว่ามั่นคงและยั่งยืน ซึ่งผมก็ได้ล้อมวงคุยนะฮะกับ พี่น้องนะครับ ที่อยู่ในวง Dialogue นะฮะพี่น้องที่อยู่ในวง Dialogue ว่าเฮ้ยมั่นคงยั่งยืนมันแปลว่าอะไร นะครับ คุยไปคุยมานะฮะผมก็จะคุยลักษณะเป็น funnel คือตอนแรกก็ตั้งคำถามกว้างๆก่อนนะฮะว่า โอเคอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ทุกคนก็ตอบความรักก็เริ่ม funnel คือมันเป็น นะค่อยๆหมุนลงมานะ ผมก็ถามว่าแล้วอะไรคือ action ของคุณในทุกๆ30วันในอีก30วันข้างหน้าคุณจะโชว์ความรักให้ลูกคุณยังไง ใช่ไหมคุณจะโชว์ความรักให้ครอบครัวคุณยังไง อย่างที่ผมบอกความรักคือความมั่นคงและยั่งยืนมั่นคงคืองานคุณจะต้องดีรายรับคุณจะต้องมีอยู่เสมอใช่ไหมครับ มันก็ต้องกลับมาตรงที่ถ้าจะให้มั่นคงเนี่ยคุณต้องมีทักษะเพิ่มขึ้นทุกวัน คุณต้องสามารถดูแลลูกค้าคุณต้องสร้าง customer experience เพิ่มขึ้นครับ เพื่อให้คุณเป็นพนักงานที่ นะครับโดดเด่นและ มี growth มี exponential growth ตลอดเวลา นะครับ เมื่อคุณเป็นคนที่มี exponential growth แล้วเนี่ย นะครับสิ่งต่อมาก็คือแผนกคุณก็จะมีแบรนด์ที่ดีมียี่ห้อที่ดีเมื่อแผนกคุณมียี่ห้อที่ดีแล้วนะครับแน่นอนครับว่าองค์กรที่คุณทำงานอยู่นั้น ก็จะมียี่ห้อที่ดีเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างคุณต้องกลับมาที่ customer centric นะครับจะดีไซน์อะไรก็ช่างต้องกลับมาที่ customer centric design ครับ นะครับเพราะถ้าคุณบอกว่าคุณรักครอบครัวคุณอย่างซาบซึ้งคุณมาเล่าเรื่องแล้วก็หลายคนก็ร้องห่มร้องไห้นะครับมันเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่อง ความซาบซึ้งและความรักที่เรามีต่อครอบครัวแต่ทำยังไงครับให้ความรักเนี่ยที่คุณมีเนี่ยเขียนเป็นสมการออกมาให้เป็นรูปธรรมนิดนึง นะครับมันไม่ได้มีแค่ feeling ครับมันต้องมี action ลงมาด้วยที่ชัดเจนครับ นั่นก็คือคุณต้องพัฒนาตัวเอง นะฮะความรักคือเรารักลูกผมรักลูกอ่ะผมต้องพัฒนาตัวผมเองตลอดเวลาผมต้องหา innovation ใหม่ๆให้กับองค์กร นะครับผมต้องพยายาม train คนในองค์กรของผมเนี่ย นะครับให้เก่งให้มีความคิดเป็นเถ้าแก่มี leadership นะครับมี collaborative นะครับไม่เห็นแก่ตัว นะครับมี service mindset นะฮะ ด้วยคอนเซปต์ของ Service 5.0 หรือว่า Service 10x ก็แล้วแต่ทฤษฎีของที่ผมจะดีไซน์ออกมาที่ผมจะทำ R&D แล้วรวบรวมมาให้เขาได้มีโอกาสฝึกนะครับนั่นคือเหตุผลที่ ในองค์กรของผมสำหรับตัวผมเองนั้นผมจัดฝึกอบรมค่อนข้างจะเยอะครับ เพื่อพัฒนาคนเพื่อทำให้ยังไงให้สร้างคนให้เก่งขึ้น นะครับอันนี้คือความรักที่ผมมีต่อครอบครัว ถ้าเราบอกเรารักครอบครัวแล้วเราจะซื้อข้าวซื้อน้ำให้เขากินเป็นเรื่องดีครับแต่คุณอย่าลืมถ้าคุณอยากจะมีความมั่นคงและยั่งยืนคุณต้องทำให้ตัวคุณเองมีรายรับการที่จะมีรายรับอย่างมั่นคงยั่งยืนนั้นคุณต้องทำให้คนอื่นมั่นคงยั่งยืนเช่นกันครับ นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าพูดถึงตัวพนักงานในองค์กรที่เราบริหารอยู่ต้องทำให้พนักงานมีความมั่นคงเช่นกัน จะมั่นคงได้ยังไงครับถ้าคุณยังบริการลูกค้าไม่เป็น นะครับคุณยังไม่รู้สเปคการ service เป็นยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เราพัฒนาคนให้เก่งขึ้นครับเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกอาทิตย์ทุกเดือนเลย นะฮะอันนั้นเนี่ยคือปณิธาน ที่ผมต้องตั้งไว้เพราะว่าถ้าผมรักครอบครัวผมต้องทำให้มันพนักงานผมเก่งขึ้นครับทำให้การดูแลลูกค้าขององค์กรที่ผมบริหารอยู่นั้น มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ต้องทำการ benchmark แล้วก็ไปหา role model นะครับต้องพัฒนาองค์กรครับนั่นคือคำตอบสุดท้ายครับ ต้องพัฒนาองค์กร นะครับคุณจะขยายความไปพัฒนาชุมชน อันนั้นก็ได้เช่นกันนะครับแต่อย่างน้อยๆถ้าคุณบอกคุณมีความรัก ครอบครัวคุณรักพ่อรักแม่รักลูก แต่คุณไม่ได้ให้ทักษะ นะฮะความเก่งของลูกเลยนะฮะคุณเลี้ยงลูกอย่างสบายๆคุณไม่เคยให้เขาลำบากเลย อย่างเงี้ยนะครับมันก็คือเป็นความรักที่ มันผิด นะฮะมัน ผมไม่อยากใช้คำพูดผิดมันไม่ effective อะรักยังไงให้มันเกิดรักแบบมี productivity และมี effectiveness สูง นะครับเพราะถ้าเราผมขอปรับมาเป็นเรื่องของการคุยเรื่องการรักลูกนิดนึงนะถ้าคุณบอกคุณรักลูกจนจะกลืนกินเนี่ยคุณต้องเตรียมทักษะอะไรที่ลูกต้องการที่จะออกไปเผชิญกับโลก สังคมในยุค 5.0 ครับ อะไรฮะภาษาจีนลูกคุณพูดเป็นยังไม่เป็นภาษาอังกฤษยังบอแบะอยู่เลยหรือเปล่าครับ นะครับวิธีคิดของลูกคุณเป็นยังไงฮะลูกคุณแพ้เป็นหรือยัง นะครับลูกคุณเข้าใจ concept ของแพ้ให้ชนะหรือยังฮะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ต้องมานั่งคุยกัน นะครับลูกคุณสามารถ dialogue เป็นหรือเปล่า หรือว่าเล่นเกมเป็นอย่างเดียวครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ย ลองเอาไอเดียนี้ที่ผมแชร์ในวันนี้คลิปนี้เนี่ยไปคิดดูนะ คุณรักลูกคุณรักผัวรักเมียรักพ่อรักแม่เนี่ย แล้วมันถอดออกมาแบบในสไตล์ของ funneling ลงมาแล้วเนี่ยอะไรคือ bottom line ฮะ ผมอยากให้คิดถึง bottom line อะไรคือสิ่งที่เป็นรูปธรรม นะฮะและทรงพลังที่สุดครับที่จะ มอบความรักเนี่ยให้กับทุกคนที่คุณรักได้ครับ กลับมาสำหรับผมคือความมั่นคงและยั่งยืนซึ่งแปลว่าคุณจะต้องพัฒนาองค์กรครับหนีไม่พ้นคำนี้คุณต้องมี innovation ครับ คุณต้องขยันซื่อสัตย์อดทนครับ นั่นแหละครับคือทางออกมีอยู่ทางเดียวผมบอกได้ นะครับถ้าเป็นผู้บริหารคุณก็ต้องลงหน้างานตรวจงานครับ นะครับบางทีก็ต้องมีการ fight กันในบอร์ดบริหารบ้างผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้า fight แล้วทำให้องค์กรเรามีคุณค่ามากขึ้น นะครับหรือเราได้อะไรดีๆเพื่อเข้ามาแชร์ให้พนักงานมากขึ้นมาแชร์ให้ลูกค้ามากขึ้นผมคิดว่าการทะเลาะกันก็ถือว่าคุ้มถ้ามันจำเป็นนะฮะผมไม่ได้บอกว่ามันจำเป็นต้องทะเลาะหรอก แต่หลายๆครั้งเนี่ยในบอร์ดมันก็ อาจจะมีความคิดเห็นที่อาจจะไม่ตรงกันบ้างเป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะฉะนั้นลอง คุณผู้ชมลองคิดต่อทบทวนต่อไปอีกนิดนะฮะว่า รักยังไงให้มันเป็นรูปธรรมและให้มัน ทรงพลังครับ bottom line ของคุณคืออะไร ถ้าคุณบอกคุณรักครอบครัวแต่คุณไม่รักองค์กรคุณเลยมันก็ไม่ใช่ละ นะฮะผมไม่ได้บอกว่าต้องหาเงินเยอะๆผมบอกว่าคุณทำไงให้มัน sustain ให้องค์กรคุณ sustain แล้วตัวคุณก็จะ sustain ไปด้วยเพราะคุณอยู่ในองค์กรของคุณ นะครับคุณดูแลลูกค้าเสมือนครอบครัวหรือเปล่า นะฮะประสิทธิภาพโอเคไหม นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมโรงงาน โรงพยาบาล นะครับ คุณดูแลลูกค้าคุณยังไงครับแล้วคุณบอกว่าคุณรักลูกรักผัวรักพ่อรักแม่เนี่ย คุยกันร้องห่มร้องไห้เนี่ย แต่คุณยังลืมไปประเด็นหนึ่งคือคุณไม่ได้ถอดมันลงมาจนกระทั่งเป็น action นะครับคุณบอกคุณรักมากแต่คุณยังขี้เกียจทำงานไปทำงานยังสายเลย นะฮะ เจ้านายส่งให้ส่งงานนู่นนี่นั่น ก็ไม่ได้ส่งเพราะอะไรครับก็อ้างใช้ข้ออ้างเดิมๆครับบอกว่าอัตรากำลังไม่พอบ้าง นะครับ เวลาทำงานไม่พอบ้างอะไรต่างๆคุณมีข้ออ้างเยอะแยะเลย แล้วคุณเนี่ย มาทะลึ่งบอกว่าคุณรักลูก ซะจนกลืนกินแล้วนี่ความมั่นคงคุณจะมีเหรอแล้วถ้าวันหนึ่งเขาไม่ให้คุณทำงานอยู่คุณจะเอาเงินเดือนมาจากไหน คุณจะไปขายข้าวแกงได้ไหมผมอยากให้คุณคิดครับที่พูดมานะครับว่าถ้าคุณบอกคุณรักลูกคุณแล้วอ่ะคุณรักแผนกคุณคุณรักองค์กรคุณคุณพัฒนาตัวเองแค่ไหนในแต่ละเดือนครับ นั่นคือคำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายครับว่า นะฮะถ้าเราเขียนสมการว่ารักคือความมั่นคงและยั่งยืนเนี่ยคุณต้องถอดออกมาว่าอะไรคือ action ที่ทรงพลังที่สุดในวันต่อวันที่คุณจะพิสูจน์กับครอบครัวคุณว่าคุณรักเขาครับ ผมขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพอลเน็กสวัสดีครับ